สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Racing Pigeon สำหรับคำนวณ speed ความเร็วของนกพิราบแข่งนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ Play Store หรือว่าถ้าใครใช้iPhone ก็ไปที่อะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกกันนะ Apple นะ แต่ผมใช้ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ Play Store ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ search หาเลยนะครับ Play Store search หาเลยมาที่แว่นขยายนี่นะครับ search คำว่า Racing Pigeon นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอดีผม search ไปแล้วก็จะมีคำว่า Racing Pigeon ปรากฏอยู่นะครับนี่ครับ แอปมันก็จะชื่อว่า Racing Pigeon เนี่ยนะครับ ที่เป็นรูปนกบินสีส้มๆเนี่ยนะครับ นี่แหละนะ แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ อันนี้พอดีผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ ติดตั้งไว้แล้วก็เปิดเลยนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหน้าตาแอปเลยนะครับ แอปมันก็จะมีบอกอุณหภูมิ ทิศทางลมอะไรเนี่ยนะครับ มีการพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับ เพราะว่ากีฬานกพิราบแข่งก็เรื่องของอุณหภูมิอากาศทิศทางลมนี่มีผลมากนะครับ เอาละครับ เราก็จะทำให้มันสั้นๆเลยนะครับ เมื่อเราโหลดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะต้องมีระยะทางอากาศก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ distance นะครับ กิโลเมตรก็ใส่เข้าไปนะครับ สมมุติว่าอ่ะ300 กิโลเมตร300 กิโลนะ เมตรกี่เมตรอ่ะ วัดมาได้เท่าไหร่ 213 เมตรนะครับ โอเคกรอกเข้าไปนะครับ ปล่อยนกกี่โมง ปล่อยนกเช่น ปล่อยนกเมื่อตอน7โมง10 นาทีนะเราก็มาที่ hour ก็เป็น7โมง minute minute ก็เป็น 10 นาทีนะ 10 minute ส่วนวินาทีนี่ก็เป็น 00 ไปนะครับ ก็เลือกไปนะครับ 00 เสร็จแล้วก็ set time set up เลยนะครับ นี่ก็คือเราได้เวลาปล่อยนกแล้วนะครับ ก็คือ7โมง10 ระยะทางก็ 300 กิโล 213 เมตรนะครับ ส่วน finish นี่ก็คือเวลาที่นกมาถึงนะครับ เราก็คลิกเลือกเลยนกมาถึงกี่โมง นกมาถึงตอน 10 โมง สมมุตินะครับ 10 โมงเราก็เลือก 10 นะครับ hour ส่วน minute ก็ 10 โมงกี่นาที 10 โมง 5 นาที กี่วินาที 10 วินาทีแล้วกันนะ แล้วเราก็ set time เลย ระบบก็จะคำนวณ speed ออกมาให้เลยเห็นไหมครับนี่ครับ 1,713 เมตรจุด8706 เมตรต่อนาทีนะครับ เห็นไหมครับก็ ช่วยให้เราคำนวณได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้ ระยะทางอากาศนะครับ รู้เวลาปล่อย รู้เวลามาถึงนี่คำนวณได้เลยนะครับ แล้วก็ยังคำนวณตัวต่อไปก็ได้นะครับเขาจะให้เรามา 2 ช่องนะครับ นก 2 ตัวคำนวณได้ทีละ 2 ตัวนะครับ นี่ก็เป็นวิธีใช้แอปพลิเคชัน Racing Pigeon เพื่อช่วยในการคำนวณ speed ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค วันนี้แนะนำกันสั้นๆครับ